ตั้งนานไม่ออกมาให้กินข้าวแล้วมาแม่กระถางจะเข้ากรงใช่ไหมคะ ดูปีโป้สิ ปีโป้ชอบกินข้าวครับ เรียกตั้งนานไม่ออกมา กินข้าวแม่กระถาง กระถางอยากเข้ากรงค่ะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ่ะปีโป้กินไป ปีโป้ชอบกินข้าว กระถางมานั่งรอด้วยกระถางไม่กิน กระถางไม่ชอบกินข้าว ปีโป้ชอบกินข้าว อ้าวทำไมกระถางจะกินด้วยเหรอ ฮะ กระถาง เอาปีโป้เร็ว ปีโป้ เร็ว กระถางไม่กินไปดมทำไม ถางมานี่เลยเร็ว อ่ะกินตรงนี้ ปีโป้หนีเลยเห็นไหม ตกลงกินใช่ไหมแม่กระถางเนี่ยทุกทีให้ไม่กิน ปีโป้ออกมาครับเร็ว อยากกินได้กลิ่นปลาใช่ไหม ได้กลิ่นปลาใช่ไหม เล่นหางเล่นหางเล่นหางดูค่ะ ดูค่ะเขี่ยหางเขาอ่ะ เอาเขี่ยหางเขา ก็เมา เมา เมานี่แม่กินข้าวนี่เมามานี่เลยเร็วคนสวย เมามา มาเร็วเร็ว เมาคนสวย คนสวยเดี๋ยวคนสวยหนีต้องจับไว้ก่อน ปีโป้อยู่นู่นค่ะข้างล่าง เดี๋ยวก็เมาก็กงก่อนดีกว่าอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะคะ เมาเมาไม่หนี ไปอยู่ข้างบนก่อน เดี๋ยวเมาหนีจับยากนะเมาอ่ะชอบวิ่งหนี เมารอก่อน ปีโป้ครับออกมาที่ครับเร็ว ปีโป้ครับ อ๋อแม่กระถางกินเสร็จแล้ว กระถาง ก็กงไหม อ่ะปีโป้เร็ว ปีโป้ เร็วเร็ว ปีโป้ มาเร็ว นี่มีอาหารนี่ปีโป้นี่ มาเร็ว ออกมาครับเร็ว อย่า ได้จับปีโป้เข้ากรงด้วยปีโป้ครับเร็วปีโป้ เร็วนี่มากินนี่อ่ะ เร็ว เร็วปีโป้ ปีโป้เร็ว เดี๋ยวปีโป้ออกมากลัวแม่กระถางอะดิ ปีโป้ออกมาครับปีโป้ครับปีโป้นี่ จับปีโป้ก่อน ปีโป้ไปเข้ากรงไปโอ้ย ไป เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน